Welcome to embrace the Valley of the Sea. Here, Lidi Island and Nature Classroom. We are Gula Bala Team.
ทะเลทะเลอะทะเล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 อะลาลาชูมือขึ้นอะชลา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 เราเรียกตัวเองว่ากัวลาบาราเนี่ยนะครับเราก็มีเจ้าหน้าที่อุทยาน และก็อาสาสมัครที่เข้ามาช่วยงานเราโดยที่เขาไม่ได้มีเงินเดือน งานที่เราทำก็จะเป็นงานสื่อความหมายนะครับบอกกล่าวถึงเรื่องราวของธรรมชาติ บอกกล่าวถึงเรื่องราวอุทยานธรณี เพราะปัจจุบันนี้นะครับสตูลเราเป็นอุทยานธรณีสตูล แต่ว่าหลายๆคนยังไม่รู้จักนะครับเราก็เลยสื่อผ่านบทเพลงนะครับสื่อผ่านเกม สื่อผ่านเรื่องเล่าต่างๆ ให้กับลูกๆให้กับผู้ปกครองนะครับเพราะว่าเป็นเป็นน้องๆนักเรียนและก็เด็กอนุบาล ซึ่งสื่อตัวนี้มันมันค่อนข้างที่จะเรามองว่าถ้าเกิดว่าไปสื่อกับฟอสซิลตรงๆเนี่ยมันมันไม่ได้ เพราะเด็กเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมาย เรามาพูดวิชาการนะครับยุคหินต่างๆแคมเบรียน ออโดวิเชียน เซลูเรียน ดิโวเนียน คาร์บอนิเฟอรัส เพอร์เมียน เด็กฟังแล้วมันเลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการสื่อที่ดีที่สุดทำยังไงก็ได้วิชาการให้เป็นนันทนาการเด็กในวัยนี้นะครับในการสร้างฝันปั้นทรายเนี่ยนะครับเขาชอบเขาอยากเล่น เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดขึ้นมาว่าทำยังไงนะครับเพื่อที่จะให้เขาเรียนรู้เรื่องราวของสตูล geopark ไปพร้อมๆกัน เราก็เลยให้ผู้ปกครองเนี่ยฮะเข้าไป search ในเน็ตว่าคุณรู้จักสตูล geopark มากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นเราให้เขาได้เรียนรู้ว่าซากที่พบเจอในอุทยานธรณีสตูลเนี่ยมีอะไรบ้าง เราก็ให้เขาปั้นเป็นรูปพวกฟอสซิลเหล่านั้น เพื่อที่จะให้ผู้ปกครองและลูกได้เรียนรู้และเขาก็จะรักสิ่งนั้นไปเองครับ
Today, Gula Bala Team, the recreation and interpretation team in the Satun Global Geopark, still determined to pass on the story of natural resources to the youth in order to achieve conservation and utilization for sustainability.